ใครฉลาดกว่ากันครับ ในความคิดสองสมองของเรามนุษย์กับปัญญาประดิษฐ์ ถ้าเราดูในองค์รวมเนาะองค์รวมเราจะบอกว่าใครฉลาดกว่ากัน มนุษย์กับ เอ ไอ องค์รวมเนาะองค์รวมหมายความว่า คือเราเราเป็นมนุษย์ใช่ไหม มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดในโลกณปัจจุบันที่เรารู้มา เอ ไอ จะฉลาดกว่ามนุษย์ไหม ถ้ามองในภาพรวม เอ ไอ ไม่ได้ฉลาดกว่ามนุษย์ครับ เอ ไอ ฉลาดกว่าแค่บางส่วน แต่ทุกอย่างในภาพรวมของการใช้ชีวิตมนุษย์นำ เอ ไอ อยู่แล้วในยุคปัจจุบันเนาะดังนั้นมนุษย์ฉลาดกว่า เอ ไอ ทำไมที่อาจารย์บอกว่ามนุษย์ฉลาดกว่า เอ ไอ เพราะว่า มนุษย์ทำสิ่งที่ต้องการเนี่ยได้มากกว่า เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ ทำแค่บางอย่าง ที่แทนมนุษย์เท่านั้นนะแต่ว่า เอ ไอ ยังไม่มีจิตใจที่ สร้าง feeling แบบมนุษย์เกิดขึ้นได้นะครับโอเคนั้นคำตอบคือมนุษย์ฉลาดกว่าปัญญาประดิษฐ์เนาะ ถ้าเราดูเทรนด์ของในในยุคของเราครับ ถ้าเราดูจากตัวชาร์ตอันนี้เนาะเราบอกว่าเราอยู่ยุคไหนใน เอ ไอ ถ้าเราดูทางด้านของขวาบนนะครับ เราอยู่ในยุคที่เราเรียกว่าตัว Narrow เอ ไอ Narrow เอ ไอ คือหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Weak เอ ไอ ก็คือยุคที่ เอ ไอ ยังไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ นะครับ เราเรียกว่ายุค Narrow เอ ไอ หมายความว่ามันเป็น specific เอ ไอ ช่วยประโยชน์มนุษย์ ฉลาดกว่ามนุษย์ในบางอย่างที่เป็นงาน routine ที่ทำแทนมนุษย์ได้ นะครับ แต่ว่า ยุคปัจจุบัน เอ ไอ ยังไม่ฉลาดเท่ามนุษย์ในการดึงมาใช้ชีวิตแบบเรานะครับ แต่ว่าถ้าในอนาคตอาจารย์คิดว่า ประมาณ ห้าสิบ ปีข้างหน้า ขึ้นไปอะเนาะหรือร้อยปีข้างหน้าเราอาจจะเป็นยุคที่เราเรียกว่าตัว general เอ ไอ ก็คือ เอ ไอ มีความฉลาดทุกด้านทุกด้านเนาะเท่ามนุษย์ นะครับ หรือถ้าเลยไปสักร้อยปีขึ้นไปอะครับ เราอาจจะเรียกเป็นยุคของ Super เอ ไอ ก็ได้ ก็คือ ก็คือเป็นแบบเรียกว่าอะไรล่ะ super human น่ะ คือ เราอาจจะเหมือนดูในหนังอะครับ และหุ่นยนต์ มาทำให้มนุษย์เป็นทาสหุ่นยนต์ได้อะถ้าเขาฉลาดกว่าแบบนั้นเนาะแต่ในในปัจจุบันอาจจะสักกาแล็กซี่หนึ่งหรือจักรวาลหนึ่งอาจจะมีมนุษย์ต่างดาวแบบนั้นอยู่แล้วก็ได้นะครับแต่นั้นปัจจุบันคือเราอยู่ในยุคของที่เรียกว่า Narrow เอ ไอ แต่ว่า สิ่งที่จะช่วยได้มันมันจะเป็นไซบอร์กอะไซบอร์กก็คือ เอา เอ ไอ มาอยู่ในร่างกายเรา แต่มนุษย์เป็นคน control เนาะแต่ฟีเจอร์ต่างๆ มันจะแบบเสมือนมาเวลอะ แล้วเราใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มาทำให้เราเป็น เป็นตัวอะไร Avenger ในมาเวลเกิดขึ้นได้แล้วมีพลังพิเศษแบบนั้นก็เป็นได้เนาะ สิ่งสำคัญในคำศัพท์ที่อาจารย์จะบอกที่เราดึงมาเนาะก็คือ ในในปัจจุบันนะครับ เราจะมีคำทางด้านของ เอ ไอ อยู่หลาย ๆ ตัวเนาะ ตัวใหญ่สุดเราจะเรียกว่า เอ ไอ ภาษาอังกฤษก็คือ Artificial Intelligence หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ ปัญญาประดิษฐ์ในความหมายมันคือองค์รวมของการทำสมองมาช่วยให้มนุษย์สะดวกสบายมากขึ้น แล้วมีสมองในการคิดเองเนี่ย action เหล่านั้นเนี่ยเราจะเรียกว่า เอ ไอ แต่ถ้าเรา deep ลงไปในใต้ล่างของ เอ ไอ อะครับเราวิธีการที่ทำให้ซอฟต์แวร์เนาะคิดแบบมนุษย์ได้ เราจะเรียกว่า Machine Learning เป็นวิธีการเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์ เป็นอัลกอริทึมต่างๆ เราจะเรียกว่า Machine Learning หรือว่าการเรียนรู้ของเครื่องนะครับ ถ้าเราซูมย่อยเข้าไปถึงเส้นประสาทในสมอง เราก็จะเรียกเป็น neural networks ก็คือโครงข่ายประสาทเทียม ที่สร้างประสาทเทียมขึ้นมาเป็นสูตรคณิตศาสตร์ แล้วมีตัว factor หรือตัวแปรต่างๆ อะไรพวกนี้เนาะเข้ามา featuring รวมกัน แล้วมันเกิดเป็นเซลล์ประสาทที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ถ้า deep เข้าไปอีกการทำเซลล์ประสาทให้มันมีความซับซ้อนที่คิดได้หลาย step เราจะเรียกว่า deep learning โอเคปะแต่รวมๆทั้งหมดน่ะเราเรียกแบบกลางๆ general ทั่วไปก็ได้ครับว่าก็คือ เอ ไอ แต่ถ้าเราเจาะ field ทางสาย เอ ไอ เข้าไปอีก มันก็จะมีคำศัพท์ที่ดึงเลเวลไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันนะครับ โอเค อันนี้จารย์ดึงให้ดูเนาะว่าเราอยู่ในยุคที่เรียกว่า Narrow เอ ไอ ยุคที่ เอ ไอ มีความฉลาดเฉพาะด้าน แต่ยังไม่ฉลาดแบบเป็นมนุษย์ได้นะครับ แล้วก็คำศัพท์ต่างๆเนาะทั้งตัว Artificial Intelligence Machine Learning Neural Network Deep Learning เป็น subset ซึ่งกันและกัน ใหญ่สุดเราแค่เรียกเป็น Artificial Intelligence หรือว่า เอ ไอ ก็โอเคแล้ว แล้ว เอ ไอ คืออะไรครับ คอนเซปต์เราบอกเฮ้ยฟัง เอ ไอ มาต้องนานสรุป เอ ไอ มันคืออะไรล่ะ ถ้าอาจารย์พูดง่ายมันคือปัญญาประดิษฐ์คือการสร้างสมองเทียมมาทำงานแทนมนุษย์ ถ้าเราจะมองหน้าตามันคือการเขียน programming เนาะที่ฝังอยู่ในซอฟต์แวร์ แล้วไปฝังในร่างกายของฮาร์ดแวร์ คอนเซปต์ที่อาจารย์ดูหนังเรื่องนี้แล้วบอกเฮ้ยเรียกว่าอะไรเขาสามารถย่อยสิ่งที่ยากๆครับ ให้คนธรรมดาแบบเราเข้าใจง่ายๆ ยกตัวอย่างวันนี้เนาะแล้ว เอ ไอ คืออะไรนะครับ ก็บอกว่าการสร้างโครงข่ายประสาทเทียมพระเอกบอกเนาะเคยได้ยินใช่ไหมนางเอกก็บอกอืมเคยได้ยินบ้าง แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร พระเอกก็เลยบอกรู้จัก Machine Learning ใช่ไหม Machine Learning คำศัพท์เมื่อกี้เนาะมันคือการเรียนรู้ของเครื่อง มันก็คือวิธีการที่ เอ ไอ ดึงมาใช้ให้สามารถสร้างสมองแทนมนุษย์ได้นั่นเอง เขาบอกว่าสมมุติว่าคอมพิวเตอร์คือทาซาน เราเคยดูทาซานไหมครับ ทาซานการ์ตูนนะเนาะในสมัยเด็กของเราอะครับ เขาโตขึ้นมาบนเกาะร้าง ชีวิตนี้ไม่เคยเห็นผู้หญิงเลยสักครั้ง จินตนาการในหัวของเราเนาะ อยู่บนเกาะร้าง ไม่เคยเห็นผู้หญิงเลยสักครั้ง แต่จู่ๆวันหนึ่งเจนก็มาที่เกาะ เจนคือผู้หญิงเนาะที่เขามาหลงอ่ะแล้วก็มาอยู่ที่เกาะ เขาเอาก้อนหินให้เธอ แต่เธอไม่ชอบ แต่ตอนที่เขาเอาดอกไม้ให้เธอ เธอชอบ เขาไม่เคยเดทเลยไม่รู้ว่าผู้หญิงชอบอะไร ใช่ เพราะงั้นทาซานเลยพยายามต่อไป เขาจับงูมาให้เธอ แต่เธอไม่ชอบ แต่พอเป็นกระต่ายน้อยน่ารัก เธอชอบ เธอไม่ชอบเวลาเขาตะโกน แต่ชอบที่เวลาเขายิ้ม ระหว่างเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้น เขาก็ได้เรียนรู้วิธีเอาชนะใจเจน Machine Learning เป็นแบบนี้นี่เอง ในความหมายนี้ก็คือ การเรียนรู้ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆครับ ในของตัว เอ ไอ ก็เช่นเดียวกัน เราจินตนาการง่ายสุดอะตอนเราเป็นเด็กอะเนาะ เป็นเป็นเด็กเราขี่จักรยานไม่เป็นอยู่ดีก็ขี่เป็น ว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ดีก็ว่ายน้ำเป็น อ่านภาษาไทยยังไม่ได้อยู่ดีก็อ่านได้ มันคือเกิดการเรียนรู้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ และลองผิดลองถูกให้เกิดความถูกต้องเกิดขึ้น อันเนี้ยเราเรียกว่า เอ ไอ โอเคปะ ถ้าเรา deep เข้าไปมันคือ Machine Learning เป็นวิธีการคิดคล้ายกับมนุษย์ แต่เราเอาวิธีการคิดเนี่ยไปฝังอยู่ในตัว เอ ไอ ให้มันคิดแบบมนุษย์เกิดขึ้นได้นะครับ นายสอนเครื่องจักรเรียนรู้พระเอกก็ตอบใช่ ให้ข้อมูลกับประสบการณ์ที่หลากหลายกับคอมพิวเตอร์ จะเกิดการเรียนรู้ผ่านโครงข่ายประสาทเทียมก็คือเส้นสมองในในตัว เอ ไอ เนาะและเกิดการ prediction คือการคาดเดาผล นั่นคือสิ่งที่ฉันทำ พระเอกของเรื่องนี้เขาเป็นตัวโปรแกรมเมอร์เนาะที่สร้างซอฟต์แวร์ทางด้าน เอ ไอ เข้ามาก็อธิบายให้กับคนธรรมดาแบบเราเนี่ยได้รู้ว่า เอ ไอ คืออะไร อันนี้ทุกคนพอเข้าใจไอเดียที่อาจารย์จะสื่อใช่ปะอันเนี้ยเราเรียกว่า เอ ไอ นะครับ การสร้าง solution ที่มีกระบวนการคิด แบบมนุษย์ ให้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดแหละ แล้วมันก็ได้ Product ต่างๆ เกิดขึ้น